สวัสดีตอนเช้านะครับลูกค้าที่น่ารักแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของหัวร้านนะก็วันนี้มันจะเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าทางบริษัทเขามีแผนเพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือจะมีการซ้อมดับเพลิงนั่นเองโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับจากหน่วยป้องกันหน่วยบรรเทาสาธารณภัยไหมของเทศบาลนะครับที่มีอยู่ทั่วประเทศนั่นแหละมาอำนวยการฝึกให้นั่นเองอ้าวแน่นอนแหละนะครับจอดกันให้พรึบเลยทีเดียวนะครับเต็มลานจอดเลยใครอยากดูรุ่นไหนกันบ้างก็เดี๋ยวหัวร้านจัดให้แต่วันนี้เดี๋ยวเราเดินมาสำรวจก่อนดีกว่านะครับโดยรถที่จอดอยู่นะครับ3คันเนี้ย เพิ่งลงนะครับโดยจะมีเจ้าตัว 2024 เนี่ยแซมมา 2 คันโดยนะครับคันแรกเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว V ไม่ใช่ V Cross โทษทีนะครับเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด M นั่นเอง เฮ้ยคันนี้น่าจะเป็นรถเทสหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตดูนิดหนึ่ง เป็น 1.9 หรือ 3.0 นะครับ ขออนุญาตดูเลขเครื่องก่อน เป็น 3.0 คันนี้น่าจะเป็นรถทดลองขับนะครับ เนี่ยของปี 2024 นั่นเอง ราคาเดี๋ยวลืมราคานะปรับขึ้นเนี่ยถ้าเป็นตัวยกสูงน่าจะ 25,000 บาทถึง 40,000 บาทเลยนะนี่ครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ตัวล้อไม่ต้องปิดแล้วนะครับ เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองละ มาเข้าศูนย์ ตัวเกรด M มาลง เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูตัวล้อที่จริงมันเอาออกได้มันแกะออกได้ เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วแหละเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนที่เราไปงานเปิดตัวใช่ไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านในมันก็จะเป็นตัวสีเทาด้านนอกมันก็จะเป็นตัวปัดเงาแบบนี้ถูกไหมแล้วก็อีกคันหนึ่งมาลงนะครับโอ้โหเป็นของ 2023 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด LDA นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้เดี๋ยวของ 2024 มันจะแตกต่างกันตรงไหนเราก็ค่อยมาดูกันนะครับแต่คาดว่า ตัวลายล้อแม็กซ์เนี่ยของปี 2024 เนี่ยน่าจะใช้แม็กเดิมนะของ LDA เนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นรุ่นเดียวที่มีการเปลี่ยนแม็กซ์ใหม่อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นตัว เรือธงนะครับหรือว่าเป็นรถที่เอามาเป็นจุดขายนั่นก็คือเจ้าตัว V-Cross เกรด M นั่นเอง 1,257,000 บาทนะครับ 1,250,000 คือพูดง่ายๆมันปรับขึ้นจากราคาเดิมมาอีก 40,000 บาทโอ้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าดุดันแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ย เอาไปรวมกันอยู่ที่โคมไฟหน้าแล้วนะครับการออกแบบตัวลายล้อแม็กซ์นะครับก็จะเป็นแม็กใหม่ที่มีความดุดันมากยิ่งขึ้นซึ่งหลายท่านเห็นแล้วแหละ เผื่อบางท่านยังไม่ได้ดูคลิปอุ้ยขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าโอ้ยเนี่ยแล้วมันติดมาอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ต้องไป เอากาหน้าขัดออกมันขัดยากรู้ไหมจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แกะนี่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นก้านแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะแกะออกเลยนะครับ <laughs> ว่าจะแกะออกแล้วก็ใส่คืนคิ้วล้อนะครับได้มาใหม่นะสำหรับรุ่นนี้กระจกบังลมหน้ามาพร้อม IR Cut นะครับแล้วก็มีระบบเบรกอัตโนมัติที่ตอบสนองได้ฉับไวมากขึ้นพร้อมกับเจ้าตัวกล้อง ด้านหน้าโอ้แม้แต่กล้องด้านหน้าเขาก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับที่สามารถมองรอบคันได้ดียิ่งขึ้นเสาอากาศเดี๋ยวเอาใส่ให้นะมีมานะครับก็เป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานทรงเดิมก็มุมมองของมันเนี่ยก็มองได้กว้างถึง120 องศาเลยทีเดียวจาก140นะครับคิ้วล้อใหม่ดุดันนะครับเหลี่ยมเยอะขึ้นเหลี่ยมจัด <laughs> รวมถึงตัว sport bar ของเขานะครับก็จะมีเหลี่ยมเพิ่มขึ้นด้วย diff lock ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับ Terrain Mode หรือว่า Rough Terrain ขอโทษทีนะครับซึ่งจะมีในตัว MU-X เท่านั้นในปี 2023 แต่ตอนนี้ 2024 นะครับ V-Cross เอามาครอบครองแล้วเป็นที่เรียบร้อยเห็นลูกค้าแจ้งมาว่าโอ้โห มันมีซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับที่ทำงานคู่กับเจ้า Rough Terrain ตัวนี้เพราะฉะนั้นการทำงานของมันจะดีขึ้นหรือเปล่าซึ่งพี่ต่ายถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับที่ทางบริษัทตีเพชร Isuzu Sale ได้ทำการทดลองเมื่อวานนี้นะครับต่อให้3ล้อเนี่ย มันฟรีแต่มีล้ออาจจะมีล้อเดียวนะครับแตะพื้นมันก็สามารถสะบัดออกจากโคลนจากตมได้นั่นเองนี่ อันนี้ด้านท้ายของเขาไฟท้าย3ชั้นกระจังหน้า2ชั้นรวมเป็น5ชั้นโอเคไหมโอเค <laughs> อันนี้คำพูดของคุณหนิงคุณหนิงโอเค <laughs> คุณหนิงโอเคคุณต่ายก็โอเคขออนุญาตพาดพิงนะครับแล้วก็ราวแรกหลังคาก็ยังได้มา แล้วก็สิ่งที่หลายท่านอยากดูอ่ะพี่ต่ายเดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัว 2023 กันบ้างมีรุ่นไหนให้ผมอ่ะมีรุ่นไหนให้หนูได้เลือกชมเลือกใช้กันบ้างนะครับก็หลักๆแหละ คุณจะเอารุ่นไหนล่ะนะครับ Cab 4 1.9 เกรด S นะครับ 723,000 บาทเทาแรมโบมาด้วยกระจังหน้าที่มีความดุดันของปี 2023 โอ้เขาสวยมากๆเลยนะน่าใช้มากๆแล้วก็ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ซึ่งคาดว่าตัวใหม่มาแกก็ multi-reflector เหมือนชั้นนี้แหละแต่แกเปลี่ยนเฉยๆเนาะเจ้าตัว2ปี 2023 มันบอกไว้นะแล้วก็ตัว SDA ก็มีนะครับเทาแลมโบเหมือนกันนี่ SDA คันนี้ก็ SDA เช่นเดียวกันโอ้โหนะครับไม่มีใครมาแย่งพูดแย่งไลฟ์วันนี้เราสนุกมากๆเลยนะครับ คุณหนึ่งเขาเตรียมงานซ้อมดับเพลิงตัว SDA สี ขาวไซบีเรียนนะครับที่มีตอนนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าสีบอลมีไหมอ่ะมีแล้วก็ ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA เป็นสีดำนะครับของปี 2023 ลายล้อแม็กซ์นะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกเขามีมาให้ด้วยนะ 2023 ไม่ใช่ไก่กาทุกคนน่าใช้มากๆ แล้วก็ตัว 2024 โอ้นะครับของฉันว่าฉันดูนี่เขี้ยวฉันน่ารักน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ยิ้มนิดๆเขาก็เชียร์ขายตัวเขาแล้วเนาะแล้วก็จะมีเจ้าตัวเกรด Z นะครับทุกคนสีเทาแรมโบ 97,000 บาทนะครับด้านหลังตัวนู่นก็จะเป็น LDA 847 ที่เพิ่งมาลงนะครับแล้วก็ด้านหลัง 2 คันก็จะเป็นตัว SDA เช่นเดียวกันขออนุญาตข้ามไป ส่วนใครที่อยากได้ 4 ประตูตัวรองท็อปนะครับยังสามารถเลือกได้ของปี 2023 นั่นคือเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด LDA ก็มีให้เช่นเดียวกันล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็ 16 นิ้วเลยทีเดียวโอ้ X Series ก็มีสีเทามีลูกค้าพี่ต่ายจองแล้วด้วยนะครับตัวใหม่ไหมเฮ้ย X Series ไม่เปลี่ยนนะใครที่รอ X Series ไม่ต้องรอนะครับจองได้เลยจองได้เลยแล้วก็โปรโมชั่นดีด้วยช่วงนี้ LDA นะครับตัวสูง ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น LDA นะครับทุกคน LDA จะพูดอะไรต่อ ด้านหลังเจ้าพระคุณลุนช่องนะครับ Cab 4 1.9 เกรด LDA ตัวนี้จะเป็นสีเทาดัมโบแล้วก็ 4 ประตูคันนี้คาดว่าเป็น LDA แต่ไม่แน่ใจออโต้หรือธรรมดานะครับเราดูจากไฟตัดหมอกก็รู้ตรงนี้ขออนุญาตชี้นะปกติจะไม่ชี้ จะหน้าคุณยังไม่ชี้ จะทำแบบนี้เอานะครับแต่มันจะดูไม่สังเกตเห็นเนาะแล้วก็ตัวเกรด Z นั่นเองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับส่วนที่จอดอยู่ด้านหลัง ตัวนี้นะครับจะเป็น ที่ลูกค้าเลือกไว้แล้วนะครับ 2024 2028 2,800 มาฉันไม่เอาฉันจะเอา 2023 รวมถึงคันนู้นที่จะไปส่งลูกค้าจากสุรินทร์ด้วย